เทมปุระโรโอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ เทมปุระโร มีอะไรบ้างมีกุ้งด้วย อันนี้ใส่อันนี้อะไรคะเนี่ย อ๋อใส่โชยุด้วยค่ะ
ปุระโร
กุ้งเทมปุระโรค่ะ อุ้ยน่าทานมากๆเลย อ่ะพี่เจจูชิมสิคะรสชาติเป็นยังไงคะเนี่ยมีอะไรบ้าง มีตัวกุ้งใส่เข้าไปด้วยเนี่ย อุ้ย น่าทานมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวแจ้งไอ้พวกผลไม้ที่หมดก็เป็นสตรอเบอรี่สดหมดกีวีหมดลิ้นจี่หมดครับ
โอ้ แล้วเราจะได้กินบิงซูอะไรเนี่ย
เงาะเป็นเงาะครับผม
เป็นเงาะเป็นลิ้นจี่
ลิ้นจี่หมดครับผมได้เป็นเงาะ
ยากิมิคุหมูชีสค่ะโอ้ เอาเอาเอา เอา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 ทำอะไรครับ ทำอะไรครับโอ้ถ่ายคลิปเหมือนคุณย่าใช่ไหมเนี่ยฮะ
กินไหม
โอ้นี่ขนมปังอะไรคะเนี่ย
เนยนม
เออเนยนมเนยนมขนมปังเนยนมอ๋อไหนจุ๊บชิมที่อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม โอ้ สเต็กสันคอหมู
ข้าวผัดต้มยำค่ะ
อ๋อข้าว
ข้าวผัดต้มยำ
ผัดต้มยำ
ข้าวผัดต้มยำ
อ๋อเพิ่งเคยได้ยิน
ที่แรกเลยน้ำซุป
แลกซื้อได้อันนี้แลกได้เป็นพวกซุปมิ
ซุปมิโซะที่เขา
อ๋อ
โซะ จะสั่ง
อ๋อ
แลกซื้อน้ำซุปใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นญี่ปุ่นหรือว่าอาหารไทย ปกติมันชิ้น5 บาทถ้วยนึงอะครับ
อ๋อค่ะ นี่คือผัดไทยกุ้งสดค่ะ
อันนี้ทางร้านเราจะห่อไข่ให้ด้วย
น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
ปกติเราจะไม่มีอันนี้จะห่อไข่ให้ด้วย
น่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วข้างในก็จะมีเป็นกุ้งแห้งให้ด้วยครับข้างใน
อ๋อข้างในมีกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งครับผม กุ้งแห้งอย่างดี
ตอนนี้พี่เจจูกำลังจะทานสเต็กคอหมูย่างนะคะ พี่เจจูชอบซอสมะเขือเทศนะคะ ชิมดูสิคะเป็นไงรสชาติ โอ้ อร่อย นุ่มไหมคะหมูนุ่มไหมคะ อันนี้ใส่พริกด้วย โอ้ ใส่พริกใส่น้ำปลานิดหน่อย
ได้ครับ
เขาใส่กุ้งสดมาด้วยนะคะแล้วก็ใส่หมี่กรอบเนาะ แล้วข้างในก็ใส่กุ้งแห้งด้วย โอ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ สีสัน มาทานด้วยกันค่ะ ยากินิคุอะ พี่จีจี้ลองชิมดูสิคะ ชิมให้หน่อย ไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยนะคะอร่อยก็บอกอร่อยค่ะมันเค็มเหรอคะหรือยังไง โอ้ รสชาติของหมูมันเค็มเนาะจริงๆอยู่ญี่ปุ่นเขาคงไม่ทำเค็ม เป็นไงคะรสชาติมันเค็มที่หมูหรือเค็มที่ข้าว
เขาไม่ชีสด้วย
คะ
เขาไม่ชีสด้วย
ไม่ได้ยิน
เพราะมันมีชีสด้วย
อ๋อมันมีชีสด้วยไหนชีสตรงไหน มีชีสด้วยอ๋อเขาใส่ชีสทั้งแผ่นมาเลยเหรอ ไหนหมูเค็มไหมหมูลองชิมดูสิ
เดี๋ยวหนูกินข้าวผัด
มาชิมหมูค่ะว่าหมูมันเค็มไหม
จะ ไม่รีบ
มาแล้วซุป อันนี้ซุปอะไรคะ
ซุปมิโซะครับ
อ๋อซุปมิโซะมาเรามาเปิดดูซุปมิโซะกันโอ้
สั่งข้าวผัดต้มยำ
อันนี้นะคะเราสั่งได้แค่ถ้วยละ10 บาทเองนะคะ
จิ้มไหม
นี่ค่ะซุปมิโซะใส่สาหร่าย
ผัดต้มยำ
ถ้าเราสั่งอาหารแล้วนะคะเราก็สามารถซื้อได้แค่ถ้วยละ10 บาทค่ะ
อร่อยไหม
มาจูมิกชิมดูซิลูกจูมิกชิมดูซิอร่อยไหม จูมิกชิมดูชิมซุปดูซิ ชิมซุปดูซิเป่าเป่าด้วย
เอา
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ โหอร่อยไหม <laughs> ร้อนร้อนแหงเลย <laughs> เค็มไหมจีจี้ลองชิมดูสิ เค็มไหมคะ เค็มอีก ห่วย
เอามะนาวไหม
กินอะไรก็เค็มหมดอย่างเงี้ยขอน้ำร้อนเข้ามาสักถ้วยเอามาเติมไหม คะ
มีแครอท
โอ้พี่เจจูกำลังทานแครอทค่ะ โอ้ยน่าอร่อยจังเลยอ่ะ จริงเหรอคะ โอ้โหแสดงว่าพี่เจจูอร่อยมากเลยเค็มไหมคะ เอาอยากกินอันไหนดูสิ โอ้อยากกินเป๊ปซี่ อร่อยไหมเป๊ปซี่อร่อยไหมครับ ไม่สน ไม่ตอบสักอย่างเลย สงสัยซุปจะตุ๋นนานค่ะก็เลยออกเค็มหน่อย
เค็มพอดี
อ๋อ ก็เพราะว่าเราปรุงอันนี้
เนี่ยชิมหนูลองชิม
ไม่เราปรุงอันนี้รสชาติเข้มข้นแล้วไงพอเราชิมอันนี้มันก็เลย ทำให้พอดี แต่ว่าของพี่จีจี้อ่ะทาน จืด พอไปกินน้ำซุปก็เลยรู้สึกเค็ม
แม่เราสั่งไว้สั่งว่า
โอ้ทานหมดแล้วเหรอคะใกล้หมดแล้วโอ้เก่งจังเลยค่ะ แม่จอยก็ทานด้วยนะคะ โอ้ ตอนนี้ผัดไทยของเราก็หมดแล้วใกล้หมดแล้วอร่อยไหมครับผัดไทย
เพิ่ม ให้เมนูให้สั่งเพิ่ม
แสดงว่าอร่อยใช่ไหม
เอา
อันนี้อะไรคะลืมแล้วอัน
เอามาให้เลย
สั่งอะไร
นี้อะไรคะลืมแล้ว
ข้าวผัดต้มยำค่ะ
ผัดต้มยำ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะข้าวผัดต้มยำ
อร่อยค่ะ
ได้ก่อน
อาเซียจูมีกินไม่สนใจใครเลยแล้วไปแอบอยู่ใต้โต๊ะขึ้นมาเร็วๆอีกมาดูมีอะไรกินบ้างเนี่ยโอ้ยอะไรคะเนี่ย
สเต็กแซลมอนเอาไหมนี่ไงเนี่ย
อันนี้ขนมปังสังขยา อันนี้ขนมปังเนยสด มาเร็วๆจูมิกมากินเร็วๆจูมิกมากินเร็วๆจูมิกกินคนเดียวเงียบมากเลย ไม่มีใครแย่งเลยขนมปังสังขยาอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อุ้ย
ตู้เบสทำ
ที่ร้านติดแอร์ด้วยนะคะ ค่ะ เป็นไงคะหมดยังคะ ไข่ยังไม่หมดเลยค่ะ
ย่าบอกวันนี้เต็มที่นะคะ
เดี๋ยวเราจะกินบิงซูกันนะคะ
สั่งอร่อย
นี่ค่ะ ร้านสะอาดแล้วก็บรรยากาศสดชื่นค่ะ
เป็นดูดถุงยาง
นี่มีต้นซากุระด้วย ใครจะเอาน้ำเป๊ปซี่ครับ ว้าอร่อยไหมครับน้ำเป๊ปซี่อ่ะ น่ารักที่สุดเลยเห็นไหมคะ เด็กมีมารยาทมากเลย
อยู่ไหนอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยไม่พูดเฉยๆได้ทำหน้าด้วยเอ้า
ไหนอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แกอยู่นี่หรอ ของคุณย่านะ
แก้วของตัวเองอยู่ไหนมาหาแก้วตัวเอง
โอ้นั่นไงแก้วไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
ไม่ถือไม่ได้
มีการทำหน้าด้วยแก้วอยู่ไหนอ่ะแก้วอยู่ไหนอ๋อดูทำหน้าที่นั่น ส่งแก้วให้พี่เจจูแล้วค่ะ
ชื่อเรื่องอะไรเดี๋ยวจูพูดได้
เทมปุระโรโอ้ยน่าทานมากๆเลย ค่ะ
เอาเด็กเขาไปลอง
นี่เรามาดูกันค่ะเทมปุระโรลค่ะเดี๋ยวจูพูดเลยค่ะมีอะไรบ้างคะ
ตีได้ไหม
แต่ถ้าบริษัทเช็คแล้วเครื่องไม่เสียตอนส่งกลับจะมีค่าใช้จ่ายตอนส่งกลับครับ
ต้องชิม ข องหวานทุกอย่างอ่ะมีไอติมแล้วก็มีน้ำแข็งใสแล้วก็มีอันนี้ด้วยแล้วก็มีวิปครีมแล้วก็มี
อ๋อคล้ายๆที่เราไปกินอยู่
ค่ะมันมีวิปครีมแล้ว
After You ใช่ไหมที่เราไปกิน After You ใช่ไหมอยู่นี่มันจะมีไหมล่ะ
มัน
บริษัทเช็คก่อนนะครับ
มี
ถ้าของสายช้าเป็นกรณีพิเศษให้ลูกค้าได้ก่อน
วิปครีมแล้วก็ แยมสตรอเบอรี่
ใช่อันนั้นมันอยู่ที่ After You ลูกอันนี้ไม่ใช่ After You ลูก
ที่นี่มันก็มีเหมือนกันนะ
น่าจะมีเนาะ
เพื่อนหมดเลยพอหนูเหยียบรองเท้าน้องเปื้อนซอสอะ
ชิมไหม ที่มันอันนั้น
อ้าวเหรอคะ
ซอยที่เลย
โอ้ยดู
เหยียบเลย
เด็กคนนั้นทำหน้าที่คะนะดูเด็กคนนั้นทำหน้าที่คะ
ไปหาน้องดีกว่า
กินแล้วนะ
กินเลยกินเลยโอ้ยน่าทานมากๆเลย อันนี้จิ้มอะไรเนี่ยซอสอะไรนะลืมอีกละโชยุใส่อะไรนะ
โชยุ
มัสตาร์ด ใส่มัสตาร์ด
ควันแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยเรากินมั่ง
กระเทียม
แสดงว่าใส่กุ้งเฉพาะตัวนี้ตัวแรกกับตัวสุดท้าย <laughs> อันนี้ไม่มีกุ้งแน่เลยนี่ไม่มีกุ้ง
นี่ เออ
นี่แล้วก็จิ้ม จิ้มก่อน นี่มาทานด้วยกันค่ะ
เออเธอตรงนี้นี่
หมูย่างมาแล้วแต่ไม่มีไข่ออนเซ็นใช่ไหม สลัด อันนี้คอหมูย่างหรือหมูย่างธรรมดา
นี่จะ
สลัดคอหมูย่าง
สลัดคอหมูย่างไข่ออนเซ็นครับ
ไข่ออนเซ็นนี่อร่อย
อันนี้ให้น้อง แก้วเด็กยังไม่นั่นก็เลยเอาแก้วนี้ก่อน
อันนั้นน้ำอะไรคะน่ะ
น้ำแดงครับ
น้ำแดง
ดูดิ จี้ของหนู เฮ้ยอย่าปิดอย่าจับอย่าจับจอดูครึ่งนึงจอดูครึ่งนึงก่อน
ของผมครับสิไม่ใช่ของหนู อันนี้ของหนู
จอดูครึ่งนึงก่อนนะ
ก็พูดตามพี่เจจู
จี้ดูให้หน่อยจี้ดูหน่อยครึ่งนึงจี้
พูดตามพี่เจจูอันนี้ของหนูพูดตามพี่เจจู
จี้ อย่าจับอย่าจับแล้วมือ เบาๆจับเบาๆจับเบาๆ
ว้าวเป็นไงคะอร่อยไหมคะน้ำหวานค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
เทแก้วตัวเองไปเลย
อย่าบีบ
เฮ้ยปวดหัวจังเลยเว้ย
ยิ้มใจดูไหม
จี้เทหน่อยนะสลัด อย่าเพิ่งไข่ไหมไแล้วไข่ไม่ใส่
นี่เหรอ จะลืมอยาก
เออ ไข่ออนเซ็นไข่กิน
มันเทคลุกไปไม่ใช่เหรอ
เออไม่ทุก เขากินยังไงไข่ออนเซ็น
คลุกไง
เขาใส่ข้างเขากินสดๆนะไข่ออนเซ็นเขาไม่คน
นี่นะคะสลัดคอหมูย่างไข่ออนเซ็น
เชื่อช้อนตักออกมา
อันนี้ก็จะราด
โทษนะครับมีพริกน้ำปลาไหมครับ
อุ้ยอย่าใส่เยอะเดี๋ยวหวานไปค่ะอันนี้น้ำสลัดมายองเนส
ฮะ
ที่หมด
อันนี้เราก็จะคนไข่ค่ะ
นี่
นี่ค่ะคนไข่
มันน้อยเกินเนาะ
ไม่น่ารักขนาดนั้น
อันนี้ใส่น้ำสลัดมายองเนสนะคะ แล้วก็ถ้าชอบไข่ออนเซ็นก็สามารถใส่ไข่ออนเซ็นราดลงไปได้อร่อยค่ะ ผัดอะไรอ่ะ
หมู
ข้าวผัดหมู โอ้น่าทานมากๆเลย
ไม่ตักแบ่งเลยนะ
แน่ข้าวผัดข้าวผัด
ของแม่ตักนะ ใหม่ก็มีไม่หรอนะเต็มเลยนะ
มันทำไมชอบ
โอ
นี่
เอาให้ที่เอาอันใหม่ให้น้องดิ
้ยน่าทานมากเลย
เอา
เนี่ย
อันใหม่
ใส่หมูด้วยมาทานด้วยกันค่ะ
ตาเก็บอะไรนะเอาอันใหม่ให้ ต้องฉีกอย่างนี้ไม่กว่า นี่เรียกว่าอะไรเนี่ยตะอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตะอะไร ตะเกียบ
เอาไว้กินอะไร เอาไว้กินอะไรครับ
อืม โอ
วันนั้นบอกว่ากินอะไรนะหมูกระทะ
้มาทานด้วยกันค่ะ
นี่ได้ยินไหมวันนั้นที่บอกว่าอันนี้เอาไว้กินหมูกระทะ
สลัดคอหมูย่างพี่จี้ชิมเร็ว
ไม่หล่นแล้วดิว
ๆจิ้มไข่ออนเซ็นลงไปด้วยหน่อย โอ้
อ่ะมานั่งตรงนี้ไหม
ว้าวว้าวว้าว อร่อยไหมคะ เอาใจให้ปากให้จิมจูมิกหน่อย เอาให้น้องจูมิกอ้ำอ้ำมั่ง ให้น้องจูมิกอ้ำอ้ำมั่ง อะไรให้น้องจูมิกอ้ำอ้ำมั่ง
ดูกินน้ำแข็งเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งเสียสายนะครับ
อ้ำอ้ำอ้ำน้องจูมิกอ้ำอ้ำมั่ง ว้าวอร่อยไหมครับ
อะไรน่ะ
แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ
อืม นี่มากินกัน นี่อันนี้ไข่ออนเซ็น คนดูที่ไข่ออนเซ็นเป็นไง นี่ไข่ออนเซ็น เห็นไหม คอหมูย่าง
โอ้ นี่ให้มันดูแต่แรกก็จบแล้วเนี่ยมันดูสิสภาพมันดิ
จิ้มไข่ออนเซ็น
ทั้งเสื้อทั้งเกง
ว้า
แม่คะต้องฟังเสียง
ว
ต้องฟังเสียงงูเขียว เขียวของที
ไหนคะเคี้ยวสิคะ โอ้ได้ยินเสียงน้ำแข็งแงเลยเนี่ย
หายมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็ว มาแล้วมาแล้ว โอ้บิงซูอะไรคะเนี่ย โอ้บิงซูมาแล้วอ่ะ ไอศครีมสตรอเบอรี่ใช่ไหมเนี่ย วิปปิ้งครีมแหงเลยอันนี้ซอส
เริ่มอยากกินแล้วอ่ะน้ำแข็งอ่ะ เผ็ด อ่ะ กินดูเลย
อะไรสตรอเบอรี่
ไม่ได้หนูไม่เอา
อันนี้นมแหงเลยเนี่ย
นี่หรอก
ว้า
คุณย่าค่ะ
วน่าทานมากๆเลยค่ะ
คุณย่า
ค่ะบิงซูของเรามาแล้วค่ะอันนี้วิปปิ้งครีมนะคะ เราจะยังไม่ใส่เดี๋ยวอ้วน นี่บิงซูสตรอเบอรี่กับอะไรคะเนี่ยสตรอเบอรี่แล้วก็
กับน้ำแข็งใส อะไรแล้วกับเชอรี
มี อัน่นี้ไอศครีมอะไรคะเนี่ย ไอศครีม
สตรอเบอรี
สตรอเบอ่รี่แล้วก็วิปปิ้งครีมแล้วก็นี่น้ำซอสสตรอเบอรี่แล้วก็
แยมค่ะ
แยมสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะแล้วก็ นมข้นหวานนะคะอ่ะพี่จะจูชิมเลยค่ะ
ช้อนอยู่ไหนอะลูก
นะคะ
พี่จะจูชิมเลยค่ะว่าอร่อยไหมคะ พี่จะจูชิมเลยค่ะ
นะคะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหพี่จะจูเอาเร็วๆพี่จูเร็ว เร็ว อร่อยไหม
เราวิปครีมด้วยนะคะ
อืม
นะคะวิปครีมอ่ะมันเราทำเหมือนกล้วยเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
ชิมสิ ลองชิมสิ ลองชิมวิปครีมสิอร่อย
ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่จะจูชิมเลยค่ะ
คุณย่าชิมดูไหมอร่อยมาก
อ่ะตักเลยตักเลยตักบิงซูดูซิรสชาติเหมือนร้าน After You ไหม ชิมดูซิ
นี่หนูชิมแล้วค่ะเหมือนกันมาก
เหรอคะ ว้าว ว้าวน่าทานจริงๆเออไอศครีม
มันจะแบบมันๆอ่ะ
เอ้ย
แม่ชิมเลยค่ะอร่อยมาก
โอ้ยไอศครีมสตรอเบอรี่โอ้โหโหโห
กินกับคุณย่าก่อนเลยลูก
อันนี้วิปปิ้งครีมอ่ะไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอ้วนอ้วนอ้วน
เนาะ
อ่ะอันนี้เราราดไหมคะ เราราดไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาราดนิดหน่อยเนาะอันนี้เป็นอะไรนะคุณย่าลืมอีกอะ
แยมค่ะ
แยมอ่ะพี่จะจูราดเลยค่ะ
เอาเร็วไม่ขนาด
ราดเลยค่ะ โอ้ดูโอ้ไหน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 ปะตุปะตุปะตุ อุ้ยน่าทานมากๆราดให้ทั่วเลยค่ะราดด้านนี้ด้วยน่าทานคุณย่าด้วย อุ้ยน่าทานจริงๆเลย ว้าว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  อ่ะทีนี้เรามาตักชิมกันค่ะ ตักชิมเร็วๆ
แม่ชิมเลยค่ะ
อ่ะชิมค่ะชิมค่ะชิมค่ะ อุ้ยมันอร่อยไหมเนี่ยให้พี่น้องจูมิกชิมที่เนี่ย น้องจูมิกครับ
ดูค่ะ
นี่มังบิงซูมาแล้วเนี่ย
อ้าวชิมดิ
อ่ะแม่จอยป้อนจูมิกให้หน่อยค่ะ
ยศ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 
อืม
อ่ะเอามาเลยอร่อยมากอร่อยมาก หวาน
พี่อยาก
<laughs> ไม่กิน
อ่ะไอติม
กินน้ำก่อน อันนี้นี่จิ้มนี่จิ้มนี่ อยากเอาอันไหนอ่ะ
จะ
อืมนะ
ยกกินดี
อร่อยมากชิมดูจี
อ่ะ
ขอคำใหม่
ชิมดูจี ไม่เอาเลยน้องจูมิกไม่เอาบิงซู
อ๋อไม่หยด
ถามได้ลูก
เป็นยังไงคะพี่เจจูคะ โอ้ อร่อยมากเลย
กินสบายแล้ว
เอ้ยอร่อยมากจริงๆ
คุณย่าค่ะ ลองชิมกับวิปครีมว่ามันจะเข้ากันไหมคะ
เอานี่กินดีกว่า
อ้าวเหรอคะลองชิมสิคะ เป็นไงคะรสชาติ อร่อย เหมือนกับ After You ไหมคะ รสชาติเดียวกันเลยเหรอ หรือคนละรสชาติ
คุณย่าอันนี้มันเหมือนที่อาไปอยู่เลย
อ๋อเพียงแต่ว่าไม่มีไส้ขนมเค้กใช่ไหมคะ
เนี่ยมันเนี้ย
อืมอืม
ยัง
โอ้ เว้ย
อ๋อ
น่าอร่อยจริงๆ
ระวังโต๊ะนะ
โอ้ยบิงซูอร่อยจริงๆว้าว
ใส่ ไม่กิน กินแค่คำสองคำมันไม่กินอยู่แล้ว
อร่อยมากเลย
คุณย่าอยากได้
เออ
โอ้แต่คุณย่าว่ามันหวานแล้วนะคะไม่ต้องราด
จูพอแล้วพอแล้วค่ะมันหวาน
พอแล้วค่ะเออไม่ไหว
ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเป็นเบาหวานกำเริบ <laughs>
มันก็
กินกิน
ใส่ไอศกรีมลงไปแล้วน่าทานมากๆเลย นี่ ผักสลัดจุ่มไข่ออนเซ็น อร่อย
ไม่กิน
นี่ อืม อ๋อ โอ้บิงซูขายดีมากเลย ตอนนี้พี่เจจูถอยไปติดฝาผนังแล้วค่ะ พี่เจจูทำไมถอยทับล่ะคะ ยังไม่หมดถ้วยเลยค่ะ
คุณย่านี่ดูนี่สิวิปครีม เรียกเลย
<laughs> จูมิเอาอีกไหมลูก ดูนะคะ จูมิกจะเล่นมายากลให้ดูค่ะ
คุณย่าค่ะดูหนู
จูมิกนะคะสอดไม้ตะเกียบเข้าไปในขวดค่ะ
อ่ะของพี่ไปก็ได้
เอา สอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา
คุณย่าดูหนูก็เจอเลยคุณย่า
แค่เนี้ย โอ้ยนักมายากลทำไมเก่งจังเลย
หนูจะเอาเข้าไปในขวดน้ำเห็นไหมคะ
อะ ค่ะ โอ้ยนักมายากลแต่ละคน
เอาเข้าไปเลย
เอ อ โอ้ยไหนนักมายากลคนนี้เอา
ย่า
ออกหน่อยเอาออกได้เปล่า
คุณย่าจะหนูทำหรือเปล่าคุณย่าเอ
โอ้
อ
โหเก่งมากเลยอ่ะ
คุณย่าค่ะตรงนี้สิแล้วเข้าไปตรงนี้แต่มันไม่แยกเข้าไปข้างในมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยนักมายากลเอียงเนาะนี่ ยากลเอา
คุณย่าฟังหนูก่อนนะคุณย่า
เออเก่งมาก เท่านี้ เท่านี้ นี่ร้านโกดังนมสดเราไปชิมกันค่ะ